อะไรฮะ
ก๊อตครับผมรับบทเป็นบาร์ครับ
ครับผมเจครับผมรับบทเป็นทศกัณฐ์ครับ
ต่อไปให้แนะนำตัวอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เจฟแนะนำก๊อตก๊อตแนะนำเจฟค่ะ
พี่ก๊อตรับบทเป็นบาร์ครับผม
ครับผม เจฟรับบทเป็น
ลืมเหรอ
ทศกัณฐ์ครับ
อ้าว
งั้นต่อไป ให้ทั้งคู่โทรหาคุณพ่อและคุณแม่
อืม
แล้วแนะนำบทของอีกฝั่งหนึ่งค่ะอ๋อเยอะไปเยอะไป
อืม
เยอะไป
เยอะไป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 
เล่นเยอะไปหน่อย
อ่ะยังไง
เอาอย่างนี้
อ่ะมีคำถามนี่หว่า
ที่มีการไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการไปเช็ค feedback
อ่า
ใน Twitter แล้วหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าทำไมคู่นี้เคมีดีจังเลย
ถูก
อยากรู้ว่าทั้งคู่เนี่ย เข้าใจคำว่าเคมีดีในแบบฉบับของตัวเองอย่างไร
ยังไง
เคมีดี
คู่นี้เคมีดีเนี่ย
ใช่
มันต้องเป็นยังไงสำหรับความรู้สึกของแต่ละคน
ใช่ มันคือ H2O
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ คนละเคมี
ยังไงดีอ่ะ
เคมีดีเหรอฮะ
ผมก็จบสายวิทย์คณิตมาด้วย
อาจจะ
เฮ้ย
เว้ย
อวดเก่งนะอวดเก่งนะ
เอาแล้วเหรอ
อวดเก่งนะอวดเก่งนะน้องอวดเก่งนะ อ้าวตอบ
เริ่มที่เจฟก่อนฮะ
เออในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
อ่าครับ ครับผมสำหรับขอบคุณสำหรับคำถามครับก็เจฟเลือกที่จะ
ครับ
ช่วยทุกคนนะครับรณรงค์เรื่องการลดโลกร้อนเหมือนเดิมครับผม
ขอโทษนะคะก๊อตพูดคนเดียวได้ไหมพี่
เจะแบนน้ำมาแล้ว
เย้น้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้ว
และนี่คือตัวละครลับของเราค่ะ
อุ้ยเขาสั่นเล่นนะ
อ่ะเอาจริงจังจริงจังเราคิดว่า คู่ที่เคมีดีสำหรับเราต้องเป็นยังไง
แล้ว
เข้าใจกันครับผม
โฮซิโร่พี่อะ
แล้ว
เข้าใจกัน
ก็ดูเบื้องหลังกันและกันครับผมว่า
อ่า
อืม แล้วของ ก๊อตล่ะฮะ
ผมครับผม ก็สำหรับก๊อตก็คิดว่าเคมีดีมัน เหมือนกับว่าจริงๆใครก็ได้นะใครมาคู่กันก็ได้แต่แค่บอกว่า
เออ
ลักษณะ
อืม
ลักษณะอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบดูเข้ากันมันดูรู้สึกว่าไปกันได้ไม่ได้ขัดกันอะไรเงี้ย
อื ม
อย่างนี้แสดงว่า เจฟเล็กก๊อตฟาก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าใครก็ได้
อุ้ย
อืม
นี่ว่าถ้าเป็นพี่อั๋นฟ้าน่าจะได้
มัน
โอ้ยอ่านตา
พี่อ่านฟ้าอ่านฟ้า
อ่านตาตาอ่านมาก
อันฟาน่าสนใจนะเป็น feel อ้วนผอมจอมซน
อุ้ยคู่แข่งกล้วยหอมเหรอ
อ้วนผอมเป็นอ้วนผอมจอมซนก็คือ
ปีหนึ่งปีสอง
ใช่
น่ารักน่ารักน่ารัก
อาถามทั้งคู่ดีกว่าว่า
ทีนี้ ยังไงคุณ
วันนี้ มีซีนเข้าคู่กัน
เออ
เออ รู้สึกไงบ้าง
วันแรก
วันแรกด้วยเออ
วันแรกที่ได้เข้าคู่กัน
ก็ happy ดี
happy ไหมเหรอ happy ดีครับผม
happy ดี
ค่ะ
จริงๆ
ไหมอ่ะ
จริงๆได้จริงๆอ่ะเจ๊ว่ายังไม่ได้ คือเราเคยเรียนการแสดงมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้ครับแล้วก็หายไปนานอยู่
ค่ะ อืม
พอมาเข้าซีนก็อาจจะมีแบบแข็งกระด้างบ้าง
อืม
อ่
สำหรับตัวก๊อตไม่ก็ชิวๆเพราะว่าแบบ
ค่ะ
เอ้ย
เรา relax กับน้องอยู่แล้ว
ก็คือแปลง่ายๆว่า พี่เก่งกว่าหนูเยอะเลยเว้ย
เออ
เพราะว่าตัวพี่เองก็คือชิลน้องถ้าน้องจะแข่งก็แข่งไปแต่ว่าพี่เก่งอย่างเงี้ยนะฮะเราเล่นไม่ใช่
อืม
ผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะฝากคำถามมาได้
ส่ง SMS มา
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยว
ได้ที่ไหน
SMS มาค่ะที่ 1990 190112 ค่ะเพราะว่า
เออ
อ๋อ
ช่วงนี้เลขนี้ค่อนข้างฮอต
เออ
แล้วก็มีแจกทอง
เรามีแจก
แจกทองเหรอ
แจกทองท้ายรายการครับผมใช
ใช่ มีแจกทอ่งด้วยท้ายรายการนะฮะแล้วก็เรามีแท็กไลฟ์
ละ
แล้วเดี๋ยวฟา
พี่เอาเดินผ่านนี้เดินผ่านนี้
กับพี่เล็ก
เดินผ่าน
จะ
แล้วแบบเดินผ่าน
เป็นคนที่เอาคำถามมาถามให้
เดินผ่านนี้เดินผ่านเดินผ่านนี้เดินผ่าน
เดินผ่านเฉยๆเดินผ่านเฉยๆเดินผ่านเฉย
เดินผ่าน เออเป็นไร
เดินผ่านเฉยๆเดินผ่านเฉย
เออไม่ได้หรอกมันเป็นสคริปต์เหรอ่ะ
สัก
<laughs> มันเป็นสคริปต์เหรอ
และ ให้เดินมาถามว่า
เออ
ให้เดินมาแล้วบอกว่าที่สัมภาษณ์งานไปทางไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน เอออันนี้อ่ะ 5 4 3 2
ที่สัมภาษณ์งานไปทางไหน 4 3 2 มา
โทษนะครับที่สัมภาษณ์งาน เฮ้ย
เออทางนี้ทางนี้
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ของจริงมันเป็นยังไงน้องชายพี่
อ่ะโชว์
อ่ะยังไงฮะ
ไม่ใช่น้องชายสิมึงพี่กู พี่บอกคะของจริงอ่ะถ้าเกิดถามว่าไปทางไหนต้องทำยังไงคะ
อ่ะห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
ห้องน้ำทางไหน
ห้องน้ำไปทางไหนคะ
เออ
เอาตรงๆมาเอาตรงมาขี้แตกแล้วค่ะ
ได้
เก่งอยู่ นี่ก็ถือว่าเป็นญาติฝ่ายชาย
ย้ายไปชาย
ญาติฝ่ายชายที่มาร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ
อืม
ก็ ที่คำถามมันเข้ามาได้เราจะค่อยๆถามไปทีละคำถามเนาะถามนี้ก่อนหลายๆคนชอบจิ้นกัน
อืม
พี่เจฟกับพี่ก๊อตสูงเท่าไหร่พอน้องๆหลายคนอยากรู้ว่าตอนเข้าคู่แล้วเป็นยังไง
อืม สูงเท่าไหร่คะพี่เจ
182ครับ
อ่ะ
182 แล้ว
พี่ก๊อต
174ครับ
184แสดงว่าพอยืนกัน
เขินส่วนสูงมาก
พอยืนปุ๊บเนี่ยสายตาจะบริเวณแบบปากพอดี
อุ้ย
แต่เวลานอนเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ปะไม่รู้อะ
ประมาณนั้นไหม
ลองยืนลอง
ประมาณนั้นงั้นลองยืนได้ไหมลองยืนเทียบให้เห็นหน่อยได้ไหม
อ่าลองยืน อุ้ยมันมุมสูงอยู่นะ
เฮ้ยใช่
เห็นไหมล่ะนี่ไงนี่ไง
มุ้งมิ้งนะ
นี่ไง
เฮ้ยเขายืนแล้วเขายืนแล้ว
นี่ไงไม่เล่นไม่เล่น
โอ้ยเขินนะ ไม่เล่นนะคู่เนี้ย
อืมเอาดี
อ่ะ ซิสดาว
ไม่เล่น
เอาดีนะ
ไปอยู่เหรอ
คำถามแรกค่ะจากทางบ้านถามว่า แก๊งวี แก๊งรุ่นพี่เหรอคะ
แก๊งนี้ก็แก๊งเราไง
อ่ะ
ก็แก๊งเรานี่หว่า
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายละเข้าซีนละ
ว้า
ไปเข้าซีกันนะคะทุกคนจ๋า
พี่เจปิดหน่อยปิด
แล้วนะครับบ๊ายบาย